สวัสดีพี่น้อง FC สุขุสุคนผู้ติดตามลาวพัฒนาวันที่ 12 ที่ผ่านมาหลุดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ปล่อยต่องวดพี่น้อง มื้อนี้สิปล่อยวันที่ 14 แล้วเด้อ ขออภัย เลข 75 ไปออกอยู่ทาง มุกดาหาร มันก็จะว่าอยู่ทางฝั่งพุ้นละ 75 เลขที่ผ่านมาก็ออก 754 883 พี่น้อง ได้สามตัวอยู่ เลขวินแต่หังบ่อยู่ บ่แม่นคู่กัน ขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ เอาบัดนี้มาเบิ่งใหม่ต่อใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อวันที่ ของวันที่ 14 เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ของ ก่อนสิเบิ่งก็เบิ่งรอบที่ผ่านมาก่อน ก็ของวันที่ 12 ก็เลขเคียงเลขตั้งหลักเลขวินก็ 0 5 6 7 8 9 จับคู่ไอ้วินไอ้วิ่งก็ 7 7 กับ 0 จับคู่ก็ 50 70 8 8 9 9 5 9 6 9 7 พี่น้อง สามตัวก็ 750 570 597 796 สี่ตัวก็ 9670 พี่น้อง หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ขออภัยแก้มือใหม่ หลุดก็ได้สามตัวอยู่ดอกพี่น้อง เลขวินแต่หังบ่อยู่นำกัน อยู่ไผอยู่มัน วันที่ 14 มิถุนายน 2567 ก็ต่องวดไว้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่องวดไว้เลย เลขวินเลขเคียงเลขตั้งหลักเที่ยวนี้สิมีเจ็ดโตเด้อพี่น้องเด้อ บ่คือกันนี่แต่ละเที่ยว แล้วแต่เลขสิเข้ามาพี่น้อง อย่าว่าน้อยว่าหลายเด้อ หลายก็บ่เกินเจ็ด น้อยบ่เกินห้า บนล่าง บนล่างจับคู่ เลขวิน เลขเคียง เลขตั้งหลักก็มี 2 4 5 6 7 8 9 วิ่ง วิ่ง 8 วิ่ง 5 รูด รูด 8 รูด 5 รูด 8 รูด 5 เด่น8พี่น้องร่อง5จับคู่ จับคู่ 2 7 2 7 5 5 9 6 9 6 9 9 6 9แล้วก็ 7 4 7 4 7 4แล้วก็ 7 5 7 5 8 5อย่าเฝ้ากวนลูกอย่าเฝ้ากวน ว่าแม่นมือนี่ว่าแม่นหน้าที่ของบักหลาเด้ หน้าที่ของหลวงตามือนี่ ของบักหลาพันไปแล้ว ของบักหลาพันไปแล้วเด่นไปตั้งหาก เดี๋ยวจังจับ มืออื่นมือเฮือจังจับ หวดบั้นเจ้าของจับกันไหม อันนี้ก็เลข3ตัว3ตัว โอ้ย เขียนผิดแล้วพี่น้องตัวนี้ ตั้งผิดเด้อนี่ตั้งผิด3ตัว 7 8 5 8 7 5 สี่ตัว 75 85 85 โอ้ย ยังคือหลงอยู่บ่เซาแท้น้อนี่นะ 8 5 7 5 ไล่ใส่ลงไปพี่น้อง เพื่อผู้ใดอยากเข้ามาไล่เนาะ 66 669 3 4 6 9 3 4 9 8 2 82 9 8 2 2 3 8 8 พี่น้อง บัดนี้สิได้กลมได้นั่นเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ไล่กัน จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง จั่งทบทวนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งทบทวนให้พี่น้องฟังอีกเทื่อหนึ่ง 27 74 785 875 สี่ตัว สี่ตัววินพี่น้อง อย่ามาหยอกตาว่าเด้ ตาทำงานอยู่ เศร้าไม่มีหน่อย เศร้าไหม เศร้าไหม ทำงานเลย มาพี่น้องบ้านนี่ แคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว มาครบทุกทบ ครบแล้ว ลาวพัฒนาวันที่ 14 วันที่ 14 มิถุนายน 2567 เลขวิน เลขเคียง เลขตั้งหลัก มี 2 4 5 6 7 8 9 เลขวิ่ง 8 วิ่ง 5 รูดพี่น้อง เด่น 8 รอง 5 จับคู่ 27 รอง 95 รอง 69 รอง 74 รอง 75 กลม 85 กลม ให้สองกลมพี่น้อง ลงสองกลม สามตัวก็มี 785 875 สี่ตัวกะ สี่ตัววิน สี่ตัววิน สี่ตัวกะ 75 85 85 75 เอาพี่น้อง ไผเข้ามาแล้วกะแคปหน้าจอไปเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปลุ้นโชคกัน ไปร่ำไปรวยกันพี่น้อง รวยมื้อแลงนี่ล่ะ 2 ทุ่มตรง เอาโชคเอาชัยกัน มาส่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาโชคเอาหมานมาส่งแล้ว ปู่ขุนเอาโชคเอาหมาน เอาโชคเอาชัยมาส่งแล้วพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมแชร์บอกต่อๆ กันไปพี่น้อง กดไลค์ให้นำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจปู่เนาะ ปู่นั่งคำนวณ ปู่นั่งคิดค้นให้พี่น้องได้จัดหา หลุดกะหลุดบ่หลายดอกพี่น้อง มันเข้าแตกมาเทื่อละสองรอบสามรอบ บางเทื่อก็หกรอบซ้อนก็มีเนาะพี่น้อง ก็ที่ผู้ติดตาม แห่งผู้ติดตามบ่หลาย ผู้ติดตามหน่อยก็ได้หน่อยละ ก็ได้หน่อยคนเนาะพี่น้องเนาะ คันไม่ติดตามหลายคนก็ได้หลายคน พี่น้องผู้ใดมาติดตามแล้วก็ให้โชคดีโชคดีเด้อพี่น้องเด้อ เงินนองทองไหล อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องทุกผู้ทุกคน พ้อกันใหม่สุดต่อไปก็วันที่ ก็สิเป็นวันที่ 10 วันจันทร์ที่ 18 พุ้นละพี่น้อง พี่น้องทุกคนโชคดี โชคดีกันพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี